สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมเคล็ดลับการปลูกบอนสีอย่างไรให้เขามีขนาดหัวที่ใหญ่แบบนี้ค่ะ การมีขนาดหัวที่ใหญ่ก็จะช่วยให้การแตกหน่อได้เยอะเหมาะแก่การขยายพันธุ์เป็นอย่างมากค่ะ นี่คือบอนสีนางไหมของเราค่ะ เขามีขนาดหัวที่ใหญ่ก็ทำให้ลำต้นเขาแข็งแรงและเขาจะมีใบที่กัดสีสวยเป็นอย่างมากเลยค่ะ เรามาดูรอบๆหัวของเขากันค่ะ รอบๆหัวของเขาก็มีการแตกหน่อให้เรายังไม่หยุดเลยค่ะ เขาจะแตกหน่อรอบๆหัวเลยค่ะ การแตกหน่อที่เยอะก็จะอยู่ที่การบำรุงของเราค่ะ บำรุงตั้งแต่เราเริ่มปลูกเลยค่ะ เราเริ่มปลูกเราก็จะมีสูตรดินที่มีธาตุอาหารเยอะโปร่งร่วนซุย เมื่อดินระบายน้ำได้ดีเขาก็รากก็จะเจริญเติบโตได้ดี ทำให้เขามีหัวที่ใหญ่แบบนี้ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำให้บอนสีต้นนี้ บอนสีต้นนี้คือบอนสีเก่าหลวงราชเสน่หาค่ะ เขาจะมีใบที่สวยมากค่ะ ใบสวยใบใหญ่ค่ะ เหมาะแก่การทำให้หัวใหญ่ เราจะได้ขยายพันธุ์ได้เยอะๆค่ะ ลำต้นของเขาก็แข็งแรง แต่ว่ายังไม่มีการแตกหน่อเลยค่ะเพราะบอนสีต้นนี้เราเพิ่งปลูกได้ไม่นานค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมสูตรดินที่ทำให้หัวเขาใหญ่กันค่ะ สูตรดินเราก็จะใช้สูตรดินแบบธรรมดาเลยค่ะ ที่เราปลูกบอนสีเรื่อยมาค่ะ เราก็จะมีดินร่วน มีกากมะพร้าวสับ มีใบมะขาม ปุ๋ยคอก และทรายเล็กน้อยค่ะ เราก็จะเน้นที่ให้ดินนั้นโป่งร่วนซุยค่ะ เพื่อให้ดินนั้นระบายน้ำได้ดี รากของเขาก็จะเดินไปหาอาหารได้อย่างสะดวกค่ะ เมื่อรากเขาหาอาหารได้เต็มที่เขาก็จะมาเลี้ยงที่หัวค่ะ ทำให้หัวของเขาใหญ่และมีการแตกหน่อให้เราเยอะค่ะ เราก็จะใช้กระถางที่ขนาดใหญ่หน่อยค่ะ เวลาที่หัวเขาเบ่งเต็มที่ เขาก็จะไม่คับจนเกินไปค่ะ เราก็มาเริ่มปลูกกันเลยค่ะ เราจะใส่ดินประมาณครึ่งกระถางค่ะ เราก็เอาต้นบอนสีหลวงราชเสน่หามาปลูกเลยค่ะ บอนสีหลวงราชเสน่หาเขาจะโตเร็วมากเลยค่ะ เราปลูกเขาไม่นาน ใบเขาก็จะใหญ่ต้นก็จะยาวมากค่ะ เราจะเห็นรากเขายังไม่เยอะเลยค่ะ เราก็จะคลำดูหัวของเขาค่ะ หัวของเขายังไม่ใหญ่ค่ะ หัวยังเล็กอยู่เลยค่ะ เราใช้ดินสูตรนี้ไป เดี๋ยวเขาก็จะหัวใหญ่เพิ่มขึ้น เมื่อเขามีหัวที่ใหญ่เพิ่มขึ้น เขาก็จะมีหน่อให้เราเยอะมากเลยค่ะ ต้นเขาก็ค่อนข้างจะสูงและใหญ่มากค่ะ เขาก็น่าจะเป็นพุ่มกอที่สวยงามมากเลยค่ะ เราใส่ใบมะขามไปด้วยก็จะช่วยให้เขามีใบที่กัดสีสวยงามมากค่ะ เวลาที่เรารดน้ำเราก็จะใส่พวกเครื่องดื่มชูกำลังหรือว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวไปด้วยค่ะ เราจะใส่ไม่เยอะค่ะ ถ้าใส่เยอะต้นเขางามเกินก็จะทำให้ต้นเขายาวและใบก็จะอ่อน อ่อนเมื่อเขาก็จะพับไปพับมาค่ะ เราจะให้อาหารเขาทีละน้อยๆค่ะ แต่ว่าเราจะให้เขาอยู่เป็นประจำค่ะ เขาก็จะช่วยให้ลำต้นและใบนั้นแข็งแรงและสวยงามค่ะ เขาก็จะมีหัวที่ใหญ่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆมาเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการให้บอนสีที่บ้านเพื่อนๆมีหัวที่ขนาดใหญ่และต้องการหน่อที่เยอะๆ ก็จะใช้วิธีนี้ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ